นี่คือเสน่ห์จันทร์ของน้องบีใช่ไหมบีใช้วิธี
นี่ จันครับ หั่นข้อ หั่นข้อครับข้อใช่ครับ
หั่นข้อนะคะ
หั่นรากข้างล่างเขาก็ตัดมาได้เลยครับแล้วหั่นมาเป็นท่อนท่อนประมาณสักเซนสักสองเซนหรือ3
อือฮึ
เซนก็ได้แล้วแต่เราถ้าเราสร้างจำนวนเยอะเราก็จะหั่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
ขนาดน้อยลงแต่บีหั่นมาเนี่ย เกือบ30ท่อน
อืม
แล้วบีมีเน่าแค่ท่อนเดียว
อือหือมือขึ้นมากเพราะว่า
ใช่แล้วขึ้นมากแล้วท่อนนึงอ่ะขึ้นสามต้นสามแง่งเนี่ยออกมา
อือฮึ อือฮึ
อันนี้คือท่อนสอง
อันนี้ที่เขาหั่นอืม
ท่อนเดียวใช่ที่หั่นเนี่ยครับเห็น แต่คือว่าถ้าเขาจะแข็งแรงคือต้นนี้คือเหมือนว่าเขาใหญ่กว่าเขาจะ
อืม อือฮึ
เหมือนเขาก็จะดูดน้ำไปหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วต้นนี้มันเล็กกว่า
อือฮึ อืม
เขาก็จะโตช้ากว่า
บีลองหยิบต้นที่เป็นข้อชัดๆให้เพื่อนๆดูนิดนึงเลยว่า
นี่นะครับ
ต้นพี่ป้อมเห็นตัวต้นที่มันมีข้ออะบอกวิธีหั่นนิดนึงจ้ะ
ตัด
ลักษณะข้อใช่ไหมน้องบีเป็นแบบนี้
ข้อนะครับ นี่ครับ
เสร็จแล้ว
คือ ถ้าสมมุติว่าเราถอนออกมาแล้วเราถอดออกมาเนี่ยข้างล่างเขาก็จะยาวลงไปอีก
อืม
มีข้อยาวลงไปอีกเนี่ยเราตัดแค่นี้ให้ต้นแม่เขาอยู่มีราก
อือฮึอือฮึ
แล้วเราก็ปลูกเลยแต่ที่เราตัดออกไปข้างล่างเนี่ยเรามาหั่นข้อได้เลย หั่นวางได้เลยครับวางอะไรก็ได้เป็นดินหรือว่าเป็น
อืม ขุยมะพร้าวไหม
ขุยมะพร้าว
อ๋อ
แล้วก็ผสม ดิน ใบก้ามปูสักนิดนึงให้เขามีแบบ
อ่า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 
อาหารนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
อบ อบไหมคุณ
อบ
อบด้วยใช่ไหม
อบใส่กระถางใส่ถุงใช่ข้อแบบนี้เลย
ข้อแบบนี้เลย แล้วก็วาง
ปกติอะจันแดงเขาจะยาวมาอย่างนี้เลยข้อเขาอาจจะยาวมากของน้าผมยาวเป็นศอกอ่ะ
อือฮึอือฮึ ใช่คือพี่
เนี่ยเขากำลังจะหั่น
ได้โกเมนมาแล้วข้อมยาวแต่พี่ไม่กล้าหั่น
ใช่ อ๋อ
<laughs> เพราะพี่กลัวทำเขาเน่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองอีกรอบ
ถ้า ถ้าเกิดเขาไม่มีรากอย่างนี้ออกมาที่เขายาวขึ้นมาข้างบนน่ะ
นะคะ อืม อือฮึ
เราแช่น้ำยาเร่งรากหน่อยก็ได้
อืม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 
นิดนึงตัดแค่นี้หรือตัดแค่นี้ที่มีรากหน่อยเดียวอ่ะเขาทิ้งใบแม่กี่วันหรอกเดี๋ยวเขาก็ฟื้นแล้วเขาก็
อือฮึ อือฮึ อืม
ขึ้นมาเลยเขาไม่เสีย
อืมอย่างนี้ใช่ไหมคุณ
ใช่อันนี้
อ๋อเขาจะมีแบบอย่างเงี้ย
ผมซื้อมานี่เขาตัดแบบนี้มาเลยนะเขาตัดแบบนี้มาอันนี้คือ
อือฮึ แล้วตัวก็เอามาปลูกใช่ไหม
ใช่ตัวเอามาปลูกและไม่มีใบเลย
อืม
เนี่ย นี่ว่าจะย้ายกระถางแต่คือยังไม่ตัดจำนวนเพราะว่าจะย้ายกระถางแล้วให้เขาใส่ให้เขาปลูกให้มิดขนาดเนี้ย
อืม อือฮึอือฮึ
มิดขนาดนี้เลยแล้วก็เขาจะมีฟอร์มใหญ่เลยทีเนี้ยใบเขาก็จะขึ้นมาเยอะ
อือฮึ อืม โอเค
เนี่ยครับใบ
เพื่อนๆไปลองทำกันตามที่น้องบีแนะนำ
เนี่ย แล้ว ดูใบเขาสวยใหญ่ฟอร์มใหญ่แบบไม่มีใบไหนเสียเลยอันนี้ยังไม่เคยตัดเลยดูได้ครับไม่มีใบเสียเลย
ได้เลยสวย <laughs> เออ อืมนี่นะคะพอเวลาวางข้อมาแล้ว
ใช่
นะเขาก็จะขึ้นมาตะตรงข้างๆ
ใช่ข้าง
ของข้อนะคะ อย่างนี้นี่
ๆที่บีตัดครั้งแรกเลยนะไม่ได้ศึกษาอะไรเลย
อืม
คือตัดแล้วก็วางเองเลย
ตัดวางตัดวาง
ตัดวางวางวางก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นแค่ไม่เกิน2
เออ ขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อาทิตย์อ่ะจริงๆไม่เกิน2
เออ
อาทิตย์เลยแต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้ จำว่าวันกี่วันแต่ไม่เกิน2
อืม
อาทิตย์พอไปดูอีกทีโอ้โหขึ้นมาแบบแง่งเยอะมาก
เออเออ
แต่ถ่ายรูปไว้อยู่ที่เขาขึ้นน่ะ
ลอง อือฮะเดี๋ยวลองไปทำกันนะเดี๋ยวพี่ป้อมก็จะลองเหมือนกันนะขอบคุณน้องบีมากเลย
ใช่ครับลองทำ ครับผม ขอบคุณครับ